สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 24 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 นะ 70 71 72 73 74 75 76 79 เนาะเอา 2 อันมารวมกันนี่147 270 704 257 จับคู่ก็ 2552 2442 7557 4774 นะ ต่อไปบ่าย 0 กับ 3 6 กับ 9 เราจับ 3 กับ 6 ให้เด้อ 30 33 36 39 60 63 66 69 หรือจะจับคู่ก็ 03 69 09 กับ 36 63 เนาะ 630 693 260 246 จับคู่ก็ 03 30 69 96 36 63 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอาเนอะอย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ 240 246 เด้อ 573 579 เนาะ 935 937 เลขคู่เลขคี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเนอะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ